ยิงฉุบโอ้ยไป เอาใหม่ยิง ยิงฉุบอุ้ยไข้ตัวร้อน ทำไมตัวร้อนน่ะขอวัดไข้เร็วๆหน่อยนะ ไหนวัดไข้ชูจักแร้ก่อนเอานีบครับไหนนะ one little two little three little four little five little six little seven little eight little nine little ten little นี่นะคะไข้น้องเดล สามสิบเจ็ดจุดสี่ ถือว่ามีไข้อ่อนๆ เวลาที่ลูกมีไข้เนี่ยเราต้องแก้ปัญหาอันดับแรกเลยคือ เช็ดตัว นี่นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะคือกะละมังที่จะใส่น้ำน้ำเนี่ยนะคะให้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรืออุ่นนิดๆเพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำเย็นเนี่ยเวลาเราเช็ดไปแล้วจะทำให้เส้นเลือดของเด็กเนี่ยหดตัวนอกจากเราใช้น้ำอุ่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ผ้า ถ้าเกิดใครมีผ้าผืนเล็กอย่างเงี้ยนะคะสามารถใช้ได้หลายๆผืนเลยคราวนี้วันนี้คุณแม่ใช้ผ้าสองผืนผืนใหญ่กับผืนเล็กนะคะเรามาดูวิธีการเช็ดกันเลยนะคะ แล้วเราก็จับเจ้าตัวน้อยของเราเนี่ยถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลยไหนถอดหน่อยขอถอดหน่อยป๊าป๊าต้องเซ็นเซอร์ให้หนูด้วยนะอย่าเอาหนูโป๊ออกสื่อนะเราจะใช้ ผ้าผืนเล็กอย่างเงี้ยนะคะ โปะเอาไว้ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งเช่น ซอกคอหรือหน้าผากถ้าเกิดมีหลายผืนเนี้ยก็สามารถโปะไว้ตามจักรแล้สองผืนก็ได้แล้วก็ผืนใหญ่เนี่ยเช็ดนี่เลยอ่ะเดี๋ยวแม่โปะนะโปะเดี๋ยวเดี๋ยวโปะหัวไว้โอ้เดี๋ยวเก่งจับไว้จับไว้แล้วก็นับ one two three one two three four five คุณแม่จะเช็ดอย่างนี้เราจะต้องเช็ดย้อนรูขุมขนลงไปเพื่อ เปิดให้รูขุมขนเนี่ย ระบายให้เส้นเลือดขยายตัวออกมา แล้วก็ถูเนี่ยตรงซอกขาซอกแขนเนี่ยนะคะตรงข้อพับต่างๆเนี่ยเขาให้ถูไปคราวนี้น้องเดลอ่ะจะถูแรงเหมือนเด็กคนอื่นไม่ได้เพราะว่าผิวเขาบาง คุณแม่ก็ใช้เช็ดบ่อยๆเอาเวลาน้องเดลไข้ขึ้นสูงมากๆอย่างบางทีสูงถึงสามสิบเก้าหรือสี่สิบองศาเนี่ยคุณแม่ก็จะเช็ดตัวทุกครึ่งชั่วโมงทุกหนึ่งชั่วโมงเลยแต่เนี้ยถ้าเกิดไข้ไม่สูงมากเนี่ยคุณแม่ก็เว้นหลายๆชั่วโมงค่อยเช็ดทีหนึ่ง ที่เช็ดตัวเนี่ยเป็นวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ดีที่สุดเลยด้วยแต่ว่าเช็ดตัวอย่างเดียวก็ไม่พอนะเราต้องให้เด็กเนี่ยกินยาด้วยนะคะไหนขอเช็ดหน่อยจานเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ อันนี้นะคะก็โปะเอาไว้เลยโปะไว้อย่างนี้ ปึ๊บอ้าวเดี๋ยวหนีบไว้เดี๋ยวคอหนีบไว้ <laughs> เก่งจุงเลยเป็นลูกแม่ต้องตรง แขนก็เช็ดอย่างนี้เลย ชุบถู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 แล้วก็อาจจะพักไว้ตามซอกอย่างเงี้ยสักพักนึงเดี๋ยวคุณแม่เช็ดต่อให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาวัดไข้ดูกันว่าไข้ลงไหมหลังจากที่เราเช็ดตัวกันเสร็จเนี่ยเราก็ต้องให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะด้วยการทาโลชั่นให้ลูกด้วยนวดหน้าหน่อยแม่นวดหน้าให้นวดนวดอย่าปล่อยให้ผิวแห้งนะคะ นะคะ จ้า
เดี๋ยวดูนะบ้าตรงไหน
หลังจากเราเช็ดตัวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวัดไข้ดูดีกว่าว่าไข้น้องเดลอะลงไหม
จะ
ขอรักแร้หน่อย
ไม่
<laughs> ชุบ อ้าว one little two little three little
ปั๊บ
four little five little six
ปั๊บ
seven little eight little nine little
ปั๊บ
ten little
ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่นะคะ สามสิบห้าจุดแปด เช็ดตัวปุ๊บไข้ลงแล้ว หลังจากนายแบบของเราเช็ดตัวเสร็จแล้วก็จะขอตัวไปเล่นแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวบ๊ายบาย
爸爸记住呢。
Me, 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 sexy me.
โอ้
Me, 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 only me, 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 sexy me.
ย